Aha. One moment. The song that you never hear before. Alright. วันนี้พวกเรามีอะไรมาบอกหากบอกไปธรรมดามันอาจจะดูกระจอกเราเลยมา Rap มาลองไม่ได้มาหลอกพร้อมกันหรือยังครับ เอ้าฟังผมบอก verse แรกบอกน้องเรามีความหวังเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องที่ตามหลัง ตอนนี้ทุกคนอยู่บนรถไฟแห่งความฝันจงสู้เหมือนอาร์มสตรองที่ไปเหยียบดวงจันทร์โย่
เราต้องมีจุดหมายอย่าปล่อยให้มันเละเทะเหมือนนักร้องที่เริ่มร้องคาราโอเกะเหมือนสาววายที่หมกมุ่นกับเมเคเหมือนนารูโตะที่อยากจะเป็นโฮคาเงะและอย่าถอดใจในวันที่เจอเรื่องแย่ MC King บอกว่าแค่ถอดใจในก็แพ้เดินต่อไปไม่มีข้ออ้างหรือข้อแม้ถ้ายังยืนหยัดได้นะนั่นแหละคือของแท้
อีกนานสักแค่ไหนมันไกลอีกมากไหมบอกตัวเองว่าต้องไหวแม้จริงๆจะไม่ไหวชีวิตของเราเราเองที่ลากไหวอยู่มาบอกอย่าท้อต่ออีกสักแค่ไหนวันนี้มา Rap แบบเป็นกันเองมายืนพูดพร่ำแล้วมานั่งทำเพลงยืน Rap ไปขอใจอย่ากลัวเก่งชนะใครไม่เท่าชนะใจตัวเอง
วันนี้มาแล้วกับเรื่องราวความฝันทำให้คนระลึกและนึกได้ถึงความหลังความหลังและเรื่องราวเหล่านั้นจะสอนคนสุดท้ายไม่มีอะไรก็ตนนั่นแหละที่สอนตนเราควรจะหยุดพูดและควรจะหัดลงมือทำไม่ต้องไปรอใครก็รอนั่นแหละคือผู้นำหนทางสู่การเริ่มต้นคือหยุดพูดและลองทำแล้วไม่มีใครเขาเดินเป็นโดยที่ไม่เคยล้มขมำ
Yeah ความพยายามและอุปสรรคที่ถาโถมผ่านไปทุกๆวันด้วยการกระทำที่หักโหมหัวใจที่ยืนหยัดถึงแม้ร่างกายจะทรุดโทรมเด็ดเดี่ยวและอดทนเหมือนกับนักรบในกรุงโรมความฝันคือรสชาติและสีสันของคนเรานี่ชีวิตจริงให้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าท่านนายไม่เห็นค่ากันนับว่าเป็นเรื่องเศร้าทำอะไรก็ทำให้สุดอย่าให้ชีวิตเป็นสีเทา
ถ้าจะปล่อยให้โชคชะตาหรือฟ้าฝนลิขิตขอบอกตรงนี้เลยนะว่านายน่ะคิดผิดขอแนะให้คิดใหม่นะอย่าไปยึดติดมีแต่เราและเราเท่านั้นที่รังสรรค์และลิขิตถ้าสิ่งที่ทำไปมันไม่สำเร็จไม่สำคัญคิดไว้นั่นแหละคืออุปสรรคแห่งความหวังอย่าปล่อยให้ความหลังเข้ามาซัดมาโจมตีต่อกรกับมันด้วยสองมือที่เรามี
Yeah. Uh-huh.
What's up, man?
6/4 Yeah.
Yeah.
Yo.
บอกวันนี้แฮมมารออะไรอยู่ครับ
แฮมมารอสอบภาษาจีนค่ะ ไปนอกค่ะไปนอก
เพื่อนๆเขาจะไป Rap กันแม่งรอแม่งเนี่ย โยโย่
ได้ถึงความหลังความหลังและเรื่องราวเหล่านั้นจะสอนคน
อยากจะเป็นโฮคาเงะ
Kawin ทำอะไร Kawin ทำอะไร ทางเลือก
สองสามไป
ไม่
เขาบอกให้แอค ไม่อัดอยู่ ทำชี้ ใครทำอะไรอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยนี่
JKS Production.